หวัดดีค่ะ หวัดดีเจ้า <laughs> หันป้าดาวก่อเนาะ บ่ใค่หันเลย ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นอีกอะ ป้าดาวนั่งตรงไหนอีกอะ นี่ป้าดาวอยู่แพ่เนาะ หันก่อเจ้า หวัดดีค่ะ รอแป๊บค่ะ <laughs> โอ้ย หวัดดีค่ะ รอเดี๋ยวนะคะ <laughs> หวัดดีค่ะ ทำกว่าจะแล้วเนาะ หวัดดีจ้าป้าดาว หวัดดีค่ะ เชฟยัน สวัสดีค่ะคุณลุงพล โอ้ย คุกคิก คุกคิกกว่าจะแล้ว <laughs> ยังไม่เสร็จเลยอีกอะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะ อีกอะ เนื้อสีแดง <laughs> ซื้อเนื้อวากิวมาเจ้า วันนี้ย่างเนื้อวากิว เนื้อวัวญี่ปุ่นเนาะ อร่อยเนาะ แต่ก่อนจะย่างเนื้อ ป้าดาวขอย่างโมจิก่อนเนาะ ข้าวเหนียว เวลาย่างเนื้อก่อน โมจิเนี่ยมันก็จะเปื้อนอี้นะ เต๋า เอา เต๋านี่เป๋นจะใดไปละ รอแป๊บค่ะ อันนี้มันหนึ่ง เอา เตามันเป็นอะไรแล้วเนี่ย ต๋อนเจ๊ายังดีๆ อยู่เลย เตาอ้างแล้ว <laughs> โทรเอาช่างมาซ่อม <laughs> โอ้ย บะเก็ตมันก็มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ เอ้า อันนี้เต๋านี่ซื้อมาใหม่เลยนะเนี่ย มันเกี่ยวกับอะหยังฮะ เต๋าซื้อมาใหม่นะเนี่ย โอ้ ไม่ได้ย่างแล้ว นี่ละ มันใส่บ่จับเปิ้นเนาะ นั่งมองดีกว่านะ อ่านคอมเมนต์ <laughs> แม่ดาว <laughs> พี่นายพล พี่นายพล สวัสดีครับ เย้เย้ ไม่ติดแล้ว เปิดพัดลมใส่ ติดแล้วจ้า พัดลมเป่ามัน เปิดพัดลมข้างๆ เนี่ย มันเป่าเต๋า ก็ว่ามันอย่างบ่ติด ได้แล้ว แม่ปิ้งย่างบ้างค่ะ เออ นี่ละ ไปซื้อเนื้อมาละ เนื้อวากิว 3,000 กว่าบาท <laughs> สิ้นนี่นะ ยังมีอีกสิ้นนึ่งอยู่วะ เข้าปากนี่ เคี้ยวสองสามกำมันน่ะ ละลายเลยนะเนี่ย อร่อย ปิ้งข้าวเหนียวก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวกระทะมันจะเลอะเนาะ ปิ้งโมจิก่อนเนาะ โมจิก่อน <laughs> แซ่บๆ จากน้องปูค่ะ จุแจ่วดิบกะแซ่บ โอ้ บ่ใค่กล้ากิ๋นเนาะ มีกะเนื้อจุดิบนะ มีในหั้นก้อนนึ่ง จะเอาคั่ว มีแต่หนำเจจุนะ เดี๋ยวจะเปิดตู้เย็นหื้อดูก่อน นี่เหรอ อันนี้กิ๋นดิบได้ เนี่ย ชิ้นเดียวนี่ 300 กรัมนี่นะ 600 กว่าบาทเนี่ย เนี่ย ตู้เย็นมันมีสองแกน อยู่ตังหลังนี่แกนนึ่ง ใบน้อย ปุ้นใบใหญ่เนาะ เอาใส่ของ น้ำมะนาวมีไหม วันนี้น้ำมะนาวไม่ได้ทำเลย อย่าดับนะ อย่าดับนะ ถ้าดับก็จะเอาไปคืนนะ คลิปหน้าเอามาจุให้แฟนคลับเขาชม โอ้ย ไม่ค่อยกล้ากิน แต่ถ้าเอาลาบ เอาลาบแล้วใส่เครื่องนี้กล้ากินนะ สวัสดีค่ะป้าดาว เสื้อสีสวยค่ะ <laughs> เสื้อไทย ไปเมืองไทยปีที่แล้วเนาะ เมื่อเดือน 10 อะเนาะ ซื้อมาเนี่ย เห็นมันถูกๆ ดีเนาะ ซื้อมาใส่ แล้วกิ๋นน้ำก็ โอ้ ฮ้อนขนาดเลย แอร์มันอยู่ในห้องมันน่ะ ปิ้งโมจิก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะปิ้งเนื้อ แอบเอาแท็บเล็ตป้าป้ามาเปิดเนี่ย เปิดไว้ต๋อนเจ๊าแล้วนะ จะเอามาอ่านคอมเมนต์ ปิ้งโมจิก่อนอีกอะ ข้าวเหนียวญี่ปุ่นเจ้า มันเป๋นโมจิก้อนนะ อร่อยนะ กำเดียวถ้ามันจะสุกนะ คอยดูนะว่าอัน มันจะพองขึ้นแล้วมันจะแตก อร่อย มากินด้วยคนแม่ดาว นั่งรถไฟมาเลยเนี่ย ยังไม่ได้ย่างเลย แม่เล็กมาทันอยู่แล้ว ซื้อเนื้อวากิวมาแม่เล็กวันนี้ แพงก็ต้องซื้ออะเนาะ ซื้อมาสองชิ้นนะ ชิ้นละ 3,000 อยู่โน่นชิ้นหนึ่ง ไปซื้อพริกมาอีกวันนี้ เต็มจานเลย แล้วก็มีโมจิ แล้วก็มีคอนเหยือกกู่เนาะ เอามาย่างอร่อยเนาะ คอนเหยือกเนาะ ยังมีอีกนะ เนื้อนั่นน่ะ วางตี้เขียงนั่นน่ะ พี่เล็กจ้า จากน้องปูค่ะ พี่เล็กหวัดดีครับ จากเชฟยันค่ะ ขอเรียกต๋ามคอมเมนต์เนาะ เพราะว่าจ๋ำจื้อบ่ได้อะเนาะ เชฟยันน่ะเนาะ ก็เชฟยันนั่นแหละ นี่กะ ถ้าเสียงอันแม่ดาวดังเกินก็หรี่โทรศัพท์กั๋นเอาเน่อ ก็เดี๋ยวแม่ดาวขอไปปิดหลังบ้านก่อน อันนี้มันอยู่ชั้น 6 เนาะ ก็เดี๋ยวมันก็จะดังไปเถิงจั๊น 1 ลุ่มอีกอะ ผมไปหาลักเด็กน้อยมาเต้นครับ ฮะ ไปหาลักเด็กน้อยมาเต้นครับ <laughs> ฮ้อนน่ะเนาะ เอาพัดลมเป่าตั๋วเก่าแต๊ก็บ่ใค่ได้ เต๋าก็จะดับเอี้ย เอาไปเป่าแบบไหนล่ะเนี่ย ได้ละ ได้ละ พี่เล็กเปิดช่องหลายอันแท้ จากเชฟยันค่ะ เด็กผิวสีไปถ่ายที่ไหนนะเชฟ จากแม่เล็กค่ะ ปูจ้า จากแม่เล็กค่ะ พี่เล็กเปิดช่องหลายอันแท้ จากเชฟยันค่ะ สงสัยไม่ได้ย่างละ คุยกับเชฟยันก่อน เนี่ย ย่างโมจิก่อนเนาะ สองบ้านเองจ้า จากแม่เล็กค่ะ อัญญา จากแม่เล็กค่ะ ผมไปหาเล็กเด็กน้อยก่อน มาเต้นครับ เออ จากเชฟยันค่ะ ขอโทษนะ อ่านอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าข้างบนไม่ได้อ่านเมื่อกี้เนาะ ถ้าเบื่อเดี๋ยวยุบพรรคเองจ้า จากแม่เล็กค่ะ มาสาย ช่างว่าแท้ เออ ป้าดาวอ่านบ่เข้าใจ๋เนาะ <laughs> จากเชฟยัน คือรัก เนี่ย รัก ปังปังเด้อ ขอให้ เนี่ยนะ ปิ้งมันดีคักเชฟจากแม่เล็กค่ะ แม่เล็กไงป้าเขียนอะไรอะป้าดาวอ่านไม่เข้าใจเนาะมีคนดูไม่ถึง100เลย เพลงผม <laughs> โอ้ยป้าดาวก็ก้มอยู่ตรงนี้อะเนาะไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยถ้าก้มอย่างเงี้ยเนาะเอาอะไรมาใส่แล้วเนี่ย เอาอะไรมาบังเดีย ก้มก้มอย่างนี้ตายเลยเนาะคอเนาะ เอาอะไรมาวางดีละเนี่ย ไม่หรอกเนี่ยโมจิ โมจิข้าวเหนียวแม่เล็กโมจิข้าวเหนียวแม่เล็ก ป้าดาวไปซื้อมาเมื่อ2 วันก่อน ซื้อมาถุงหนึ่ง อย่ากินเยอะนะ3-4 ก้อนพออ้วน <laughs> เนี่ยมีน้ำซีอิ๊วญี่ปุ่นเอาจิ้มเนาะ เดี๋ยวเอาน้ำตาลใส่นิดหนึ่ง เอาอะไรมาใส่นี่ดีเนี่ย เอาอะไรมาใส่ดีใส่ดี มองไม่เห็นแล้วเนาะ เห็นไหม อนาคตดังแน่เชฟใจเย็นๆจากแม่เล็กค่ะ ผัวป้าดาวไปไหนครับไปทำงาน กลับบ้านตี 2ตี 2:30โน่น <coughs> ขับรถไกลไป2 ชั่วโมงมา2 ชั่วโมง จ้าน่าอร่อยจ้าแม่เล็กค่ะบอกให้กินดิบเลยมันถึงจะได้กินเลียวมากินให้ป้าดาวหน่อย ยกเครื่องขึ้นไม่ต้องก้ม <laughs> โอ้ย ขาอันนั้นมันสูงไปหรือเปล่าเนาะ มองไม่เห็นป้าดาวแล้วเนาะ เดี๋ยวหาลังกระดาษมาวางกันเนาะ ป้าดาวมีลังกระดาษเล็กๆอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้ย อิซูกาซิแม่เล็กคุกคุกคักคัก บอกให้กินดีกินดิบ ยก